เรื่องราวสะท้อนชีวิตคนนอกรีตในวิถีทางเถื่อน เหล็กหุ้มใจ รวมเรื่องสั้นอาชญานิยายผลงานจากปลายปากกาของสุริยัน ศักดิ์ไธสง ตึกแดง กลางเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้ตัวอาคารโรงงานฝึกวิชาชีพหลังแรกขนาดใหญ่ได้ปรากฏเสียงโห่ร้องตะโกนโวกเวกโวยวายดังสถานสนั่นไปทั่วแดนหกของคุกบางขวาง ความวุ่นวายพลุกพล่านเริ่มมาจากหน้าประตูแดนเมื่อกลุ่มนักโทษภายในแดนฮือกันวิ่งไปต้อนรับพรรคพวกจากแดน4กับแดน5ซึ่งช่วยกันขนโต๊ะอาหารออกไปพาดที่กำแพงกั้นเขตแดนแล้วปีนข้ามเข้าหากันแต่ละกลุ่มชูโปสเตอร์คำขวัญขึ้นเหนือหัวพร้อมกับร่วมกันเปล่งเสียงขับขานบทเพลงสดุดีมหาราชากระหึ่มก้องรังสีตะวันแผดเปรียงต้อยนักโทษคดีฆ่าคนตายยืนมองเพื่อนร่วมคุกนับพันสำแดงประชามติเรียกร้องขอพระราชทานอภัยโทษดังกล่าวโดยสงบ อึดใจต้อยคลี่กระดาษบรรจุข้อความที่เพื่อนนำออกแจกขึ้นอ่าน ใจความในกระดาษแผ่นนั้นมีข้อความไปถึงรัฐบาล4หัวข้อด้วยกันคือ 1. ต้องการให้รัฐบาลร่างกฤษฎีกาทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษให้กับผู้ต้องขังเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณวันที่ 12 สิงหาคม 2508 โดยให้ประกาศก่อนล่วงหน้าโดยการประกาศทางกรมประชาสัมพันธ์และต่อหน้าสื่อมวลชน 2. ทางกรมราชทัณฑ์จะต้องไม่เอาโทษกับการกระทำของพวกเราชาวผู้ต้องขังที่เรียกร้องการขออภัยโทษครั้งนี้ 3. ให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รับรองจะไม่ลงโทษทางวินัยและกฎหมายต่อผู้ต้องขังทุกคนที่เรียกร้องสิทธิ์ในครั้งนี้ 4. ต้องให้คำตอบหลังจากได้รับคำร้องฉบับนี้แล้วภายในเวลา3ชั่วโมงถ้าหากไม่ได้คำตอบที่แน่นอนภายในเวลา3ชั่วโมงพวกเราชาวผู้ต้องขังจะมีมาตรการในขั้นต่อไป หวังว่าจะให้ความเป็นธรรมกับพวกเราชาวผู้ต้องขังที่เรียกร้องมาขอแสดงความนับถือพวกเราชาวผู้ต้องขังทุกคน จบข้อความในกระดาษแผ่นนั้นต้อยถึงกับถอนหายใจอย่างหนักอ่อนที่การเรียกร้องของพวกเขาซึ่งบัดนี้ล่วงเข้าวันที่2อันผ่านกำหนด3ชั่วโมงนั้นมานับ10ชั่วโมงยังไม่ปรากฏความหวังใดๆขึ้นนอกจากกำลังเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ตำรวจและหน่วยคอมมานโดที่เริ่มทยอยกันเข้าไปวางจุดและขยายขอบเขตตรึงพื้นที่แต่ละแดนหนาแน่นขึ้นอีกทั้งความคับขันต่างๆดูจะยิ่งถาโถมเข้าหาพวกตนทุกขณะโดยเฉพาะอาหารที่ถึงกับต้องแบ่งสรรปันส่วนกินกันแม้ว่าสามารถยึดฝ่ายสูตรกรรมทำอาหารประกอบเลี้ยงกันเองได้แต่เมื่อไม่มีการนำมาเสริมเหมือนเช่นปกติมันก็เกลี้ยงคลัง นับพันชีวิตบัดนี้อาศัยน้ำดื่มกินแทนข้าวปลาอาหารบรรดาผู้ใหญ่ฝ่ายรัฐบาลเข้าไปสังเกตการกันหลายท่านแต่ปราศจากการแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นต้อยคิดประวันในอกที่เห็นสถานะของพรรคพวกถูกบีบในหลายด้านจนเป็นรองความเหน็ดเหนื่อยความหิวและความสิ้นหวังตลอดจนอันตรายต่างๆยิ่งปรากฏรูปเงาเด่นชัดขึ้นต่อไปเมื่อความอดทนอดกลั้นและความกลัวถึงขีดสุดอะไรจะเกิดขึ้น อันปุถุชนนั้นเมื่อความนุ่มนวลไม่สามารถนำมาซึ่งความสำเร็จต้องหาสิ่งอื่นและหากเป็นความรุนแรงกว่าที่กำลังเป็นอยู่นั่นล่ะ ต้อยพลูลมปากออกจากอกแผ่วเบาเมื่อคำถามในความคิดตนมีคำตอบที่เขาไม่กล้าตอบกับใจตัวดูหรือเจ้าหน้าที่นับร้อยพร้อมอาวุธสงครามครบมือยื่นปากหลักกระชับปืนมันใบหน้าทะมึงถึงแล้วพวกเขาล่ะพวกเขามีอันใดที่อาจหาญไปต่อต้านหรือแม้แต่คิดป้องกันตัว บัดดลท่ามกลางแสงตะวันแผดจ้ากลุ่มควันไฟได้พวยพุ่งขึ้นเป็นกลุ่มจากโรงงานแต่ละแดนความสับสนอลหม่านจากนักโทษนับพันอุบัติตามเสียงตะโกนเรียกหากันดังอึงมีจนฟังไม่ได้สับเฮ้ยมันเผาโรงงานอีกแล้ว บุญนำเดินหน้าตื่นเข้ามาบอกต่อยสายหน้าไปมาเอ่ยเสียงแผ่ว แพ้เขาจนได้ ไหนๆจะแพ้แล้วก็เผาคุกแม่งเลยอย่าไปยุ่งดีกว่าต้อยปลามสหายโทษกูยังเหลือเกือบ10 ปีอยู่หรือตายก็เหมือนกันกูไปละเฮ้ยเขารั้งเพื่อนไม่อยู่ซะแล้วบุญนำวิ่งเร็วไปที่โรงงานช่วยมือเพลิงนำวัสดุที่เป็นเชื้อไฟออกไปวางตามโรงงานและเรือนขังเตรียมเผาทุกสรรพสิ่งให้วอดวายดุจบ้าคลั่ง พลันเสียงปืนยิงเร็วแผดปะทุกกึกก้องนักโทษนับพันแตกหือวิ่งหลบคมกระสุนโหดจ้าละวันต้อยเองเพ่นพรวดเข้าอาศัยใต้ถุนเรือนขังเป็นที่กำบังตามสัญชาตญาณเสียงปืนแผดระงมอาณาจักรมหันตโทษ หลายคนเจอคมกระสุนเจาะหนังเนื้อจนหัวทิ่มเลือดทะลักแดงฉานคอมมานโดบุกจู่โจมขั้นแตกหักแล้วบรรดาผู้ช่วยเหลือชุดน้ำเงินหรือเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมเป็นกองหนุนควงกระบองไล่กระหน่ำตีอดีตเพื่อนนักโทษที่ไม่มีทางสู้อย่างย่ามใจเสียงแผดร้องและคนเจ็บปวดระงมไปทั่วแดนเถื่อนหลายชีวิตปลิดปลงปานใบไม้ร่วงต้อยบทกรามตัวเองแน่นตึบเมื่อเห็นพรรคพวกอีกด้านหนึ่งถูกตีล้มกลิ้งระเนระนาด สัตว์ทั้งโคตรมึงลืมแม้กระทั่งรอยตีนรอยตรนของมึงเองต้อยสะบดยังลืมตัวมือหนาหยาบกร้านกำจนเกร็งเบ้าตาร้อนเผา ยุทธการเลือดไม่ได้ยืดเยื้อเหมือนสงครามชายแดนที่สับประยุทธ์กันมนุษย์บาปค่อนหมื่นชีวิตปลาชัยขุมกำลังคนไม่เกิน500คนตามความคาดหมายหลังสงบศึกและควันไฟมอดต้อยเพ่นไปรวมกลุ่มกับพรรคพวกแต่พอผ่านไปถึงบันไดเรือนขังก็ต้องถึงกับชะงักตีนและอุทานเสียงตื่น ไอ้บุญ ร่างของบุญนำนอนนิ่งอยู่เชิงบันไดตรงทางขึ้นเรือนขังตามร่างกายปรากฏบาดแผลคมกระสุนปืนซึ่งบัดนี้เลือดสีแดงเข้มทะลักทลายออกมาจากรูกระสุนนองผืนต้อยยืนมองศพเพื่อนวิบหนึ่งเหลือบไปเห็นซองจดหมายสีฟ้าตกอยู่ข้างซากร่างสหายจึงก้มลงหยิบ เสียงเครื่องขยายจาก7ชั้นประกาศให้ผู้ต้องขังทุกคนออกไปยืนรวมกันกลางสนามและถนนสายกลางต้อยรีบเก็บซองจดหมายนั้นใส่กระเป๋าแล้วก้าวยาวๆออกไปรวมกับเพื่อนกลางสนาม บางขวางคืนสู่สภาพปกติ คืนนี้ต้อยนอนไม่หลับเขาขยับพลิกร่างไปมาอยู่จนดึกก็นึกถึงซองจดหมายที่เก็บตกมาจากข้างศพเพื่อนได้จึงหยิบขึ้นมาดู จดหมายนั้นจ่าหน้าซองถึงบุญนำเพื่อนผู้จากไปนั่นเองเมื่อดึงกระดาษที่บรรจุอยู่ในซองออกคลี่อ่านข้อความซึ่งเขียนด้วยลายมือวาดแกมบรรจงสวยงามเป็นระเบียบเขากลับต้องอ่านทวนข้อความอันไม่ยาวความนั้นซ้ำพี่บุญที่รักเพนใกล้คลอดแล้วจ้ะจะไปเยี่ยมพี่บ่อยครั้งคงไม่ได้ยิ่งระยะนี้ด้วยหมอสั่งให้พักผ่อนมากๆเลยขออนุญาตไว้คลอดลูกแล้วจะไปเยี่ยมแต่ก็อดเป็นห่วงพี่ไม่ได้ทุกสุขอย่างไรกรุณาตอบจดหมายให้เพนรู้บ้างนะจ๊ะรักและคิดถึงพี่มากจากเพน ยุติการอ่านจดหมายของหญิงสาวผู้น่าสงสารเป็นครั้งที่สองด้วยความรู้สึกเวทนาเธอขึ้นเป็นทวีคูณ จะทำประการใดดีต้อยรำพึงกับตัวเองกลางรัตติกาลที่เหตุร้ายได้กระชากชีวิตสามีเธอไปอย่างน่าอนาถนั่นเป็นความผิดของใครนึกและคิดอยู่นานกระทั่งหลับผล็อยไปกับความอ่อนเพลียต่อเหตุการณ์ที่ผ่านมาแต่ตอนกลางวันนั้น วันเวลาล่วงไปต้อยพยายามจะลืมเรื่องหลายวันจลาจลในนรกของตนตลอดเวลาแต่ก็ไม่อาจทำใจได้ จวบคืนเดือนแรมกลางดึกคืนหนึ่งต้อยนั่งพิงผนังห้องทอดสายตามองเพื่อนร่วมห้องนิทราสนิทท่ามกลางเสียงละเมอเสียงกรนและเสียงโซ่ตรวนดังกล่าวทุกคราวที่ใครคนใดคนหนึ่งขยับขาเคลื่อนไหว ป่านนี้เพนผู้น่าสงสารคงคอยรับข่าวจากผัวรักอย่างกระวนกระวายตอบจดหมายบอกเธอเสียเถอะให้เธอรู้ว่าเธอเป็นม่ายและลูกที่เกิดมากำพร้าพ่อตั้งแต่แรกจะได้เสียน้ำตาเสียขวัญครั้งเดียวดีกว่าปล่อยให้เธออาทรห่วงหาทุกทรมานอยู่ทุกวันกับข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุและโทรทัศน์ที่แพร่ไปทั่วประเทศ ต้อยถามกับความคิดเช่นนั้นก่อนจะตัดสินใจเขียนจดหมายถึงเธอหลังจากได้คำตอบจากความคิดของตัวเอง ถึงคุณเพน ก่อนที่จะอ่านจดหมายฉบับนี้ต่อไปผมขอร้องให้คุณทำใจเพื่อความเสียใจไว้ก่อนเพราะไม่ว่าคนในคุกหรือคนนอกคุกหากเราต่างมีสัมพันธ์ต่อกันย่อมต้องรำลึกและห่วงใยในกันและกัน สำหรับบุญนำสามีของคุณนั้นหากผมยังมัวปิดข่าวการเสียชีวิตของเขาอยู่ก็คงจะปิดได้ไม่ตลอดจึงขอให้คุณกรุณาอ่านด้วยสติ สามีคุณเสียชีวิตในวันจลาจลซึ่งผมคิดว่าคุณคงได้ทราบข่าวเรื่องภายในเรือนจำจากสื่อมวลชนต่างๆบ้างแล้วบุญนำถูกยิงแต่เขาจะถูกใครยิงผมไม่อาจทราบได้มีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้นิ้วของใครก็ตามที่เหนี่ยวไกปืนฆ่าเขาบุคคลผู้นั้นย่อมรู้แก่ใจตนดีว่าเขาทำอะไรไว้กับใครที่ไหนและตรงไหน หลายคืนมาแล้วที่ผมถามใจตนให้มันตอบผมถามอย่างไรนะหรือครับผมถามว่าหากผมถือปืนในฐานะคนที่ยิงปืนพอได้รับการฝึกหัดฝึกฝนเพื่อการฆ่าคนมาโดยอ้อมแล้วจู่ๆมีคำสั่งให้ผมเข้าไประงับเหตุการณ์ในคุกพร้อมอาวุธครบมือร่วมกับพวกนับร้อยและได้รับคำสั่งให้ใช้อาวุธปืนได้ผมจะตัดสินใจประการใด คุณเชื่อไหมผมเคยฆ่าคนขณะนี้ก็ติดคุกคดีฆ่าแต่ผมไม่กล้ายิงคนที่เขาวิ่งหนีผมหัวซุกหัวซุนเด็ดขาดแม้จะรู้แก่ใจว่าผมฆ่าเขาแล้วกฎหมายไม่เอาโทษไม่ต้องติดคุกพลัดลูกพรากเมียเหมือนไอ้พวกขี้คุกก่อจลาจล ถ้าจะอ้างว่าผู้บังคับบัญชาสั่งเพราะมันทำลายทรัพย์สินของชาติอันเสมือนของประชาชนหากไม่ยิงเรื่องจะยุติหรือสงบได้อย่างไรอันนี้ถ้ามีนักฆ่าคนไหนกล้าระบุว่าเจ้านายสั่งยิงทิ้งผมก็อยากจะรับทราบนามของท่านไปให้หมอเข็มลงสักหมึกไว้ใต้อุ้งตีนสักเข็ม อย่างไรก็ตามในฐานะข้าราชการและผู้ถืออาวุธ ผมว่าน่าจะมีจิตสำนึกกับคุณธรรมกระนั้นที่ผ่านมายังเป็นบุญหัวของพวกเรานับพันที่อาวุธปืนหลายร้อยกระบอกกระสุนนับไม่ถ้วนยังแฝงศีลธรรมและคุณธรรมอยู่ในใจของผู้ถือ จึงมีผู้เสียชีวิตและอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่เป็นส่วนน้อยส่วนที่เสียชีวิตเพราะสิ่งอื่นและไม่ใช่เจ้าหน้าที่แต่เป็นมือมารคนบางขวางก็สาปส่งไปแล้ว บุญนำสามีคุณเพนแม้เขาจะตายไร้เกียรติไร้ชื่อจากสังคมผมไม่สนใจสำหรับสังคมชาวบางขวางพวกเรายกให้เขาเป็นนักสู้ครับ คนบางขวางทุกคนต่างมีรอยตรวนติดคาอยู่กับข้อตีนเหมือนกันเหล็กเสียดสีกับหนังเนื้อทุกคนจนด้านแต่เหล็กสีเหล็กพวกเราเองฆ่ากันเองผมอดสูใจครับมนุษย์ประเภทนี้ผมรับรองว่าคนฉลาดเขาไม่เลี้ยงเป็นคนสนิทเด็ดขาด ผมกับบุญนำสนิทสนมกันมากและเขาเองก็รู้ว่าผมรักเขามากผมจึงยากที่จะลืมเขาสำหรับคุณเพนผมหวังว่าชีวิตคุณกับลูกยังมีทางเลือกให้เดินโลกเราคล้ายโรงละครโรงใหญ่แต่ละชีวิตคือตัวละครประดับโลกวันนี้ทุกข์พรุ่งนี้สุขวนเวียนอยู่เช่นนี้ตามกระแสกรรมจงอย่าท้อแท้กับชีวิตนะครับคุณเพนกำลังให้กำเนิดตัวละครขึ้นบนเวทีโลกอีกในไม่ช้าอย่าลืมนะครับว่าผู้เกิดใหม่อุ้งเท้าแสนสะอาดน้ำมือย่อมบริสุทธิ์ขอให้คุณทนุถนอมเขาเพื่อให้เขาหรือเธอเติบกล้าเป็นทรัพยากรบุคคลของประเทศสักคนเถิด วันใหม่มาเยือนต้อยลงจากเรือนขังทำกิจส่วนตัวยามเช้าเข้ากินอาหารเช้ายังโรงเลี้ยงอาหารเรียบร้อยยังนึกไม่ออกว่าจะฝากจดหมายที่บรรเลงตอบเมียเพื่อนเมื่อคืนให้ใครนำออกไปจากเรือนจำดีเพราะข้อความในจดหมายดังกล่าวไม่มีทางผ่านเซ็นเซอร์ของทางหมวดสงเคราะห์ของทางเรือนจำออกไปได้ขืนส่งให้ตรวจนอกจากไม่ผ่านแล้วยังต้องเจอตรวนเส้นใหญ่ล่ามขาอีก ที่สุดต้อยออกไปเตร็ดเตร่อยู่หลังแผนกสายตาหาพวกที่ออกไปทำงานนอกคุกเพื่อขอแรงให้ซุกซ่อนจดหมายออกไปทิ้งยังตู้ไปรษณีย์ภายนอก 8 นาฬิกานักโทษหน้าแผนกเข้าแถวเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาต้อยหลบสายตาผู้ช่วยเหลือชุดน้ำเงินอยู่กระทั่งพิธีเชิญธงเสร็จกิจจึงออกไปเตร่ด้านหลังแผนกดังเดิม พอพวกออกกองนอกไปรวมกันที่แผนกทั้งหมดต้อยเห็นไอ้น้อยเพื่อนซี้ปะปนอยู่กับพวกกองนอกจึงดิ่งเข้าไปหา น้อยฝากจดหมายดำน้ำไปฉบับหนึ่งเว้ย ถามเบากริบเดี๋ยวกูซวย น้อยตอบทันควันกูจ่ายค่าฝีมือให้แน่เท่าไหร่กรุงหนึ่งต้อยกัดฟันเสนอสนนราคาบุหรี่กรุงทอง1 ซอง ไม่คุ้มว่ะจับได้กูเจอตรวนขึ้นตึกแดงเผลอๆตัดชั้น2 กรุงเขาเพิ่มอัตราเรื่องสำคัญหรือเปล่าวะน้อยถามรักษาฟอร์มตามธรรมเนียมเรื่องธรรมดาตกลงนี่กูรับเฉพาะเพื่อนนะเออขอบใจ ค่าฝีมือถูกยื่นให้พร้อมซองบรรจุจดหมายน้อยรับจดหมายแล้วฉากไปข้างแผนกทำการเซฟซองจดหมายเข้าเสียกางเกงวานอนต้อยเดินกลับเข้าแดนอย่างโล่งอก 8:30 น.ขณะต้อยกำลังปฏิบัติงานอยู่ในโรงงานช่างไม้ตามปกติได้มีเสียงประกาศชื่อเขาดังมาจากลำโพงภายในโรงงานให้ออกไปพบหัวหน้าแผนกอย่างที่ทำการ เฮ้ยแผนกเรียกชื่อมึงอะสหายข้างเคียงบอกเขาพยักหน้ารับรู้พร้อมกับเดินไปบอกหัวหน้าโรงงานขออนุญาตไปพบหัวหน้าแผนกตามคำสั่งด้วยจิตที่เป็นกังวลเพราะไม่ทราบสาเหตุแต่เมื่อเข้าใกล้แผนกที่ทำการปกครองต้อยจึงกระจ่าง ไปรษณีย์เถื่อนเกม พอเข้าไปยืนชิดเท้าอยู่เบื้องหน้าท่านหัวหน้าแผนกเจ้าพ่อคุกยกซองจดหมายชูถาม จดหมายใครวะ ต้อยเหลือบตามองไอ้น้อยวิบหนึ่ง ของผมครับ ผิดไหม ผิดครับ เจ้าพ่อผินหน้าไปยังโต๊ะที่พัสดีโทนั่งอยู่แล้วบอกเสียงเข้มคุณนิยมเอาไอ้สองตัวนี้ไปจำตรวนแล้วรายงานส่งตึกแดงกำหนด1 เดือน แสงแดดสดใสเมฆสีขาวลอยฟ้องเกลื่อนฟ้ากว้างสายลมยามเช้าพัดรวยลินสองนักโทษหนุ่มเดินลากโซ่ตรวนมุ่งสู่ตึกแดงหรือขังเดี่ยวเรือนขังชื่อดังของบางขวางโดยสงบ ภายในห้องขังเดี่ยวบนตึกแดงคืนแรกที่นักโทษชายต้อยนักโทษคดีฆ่าคนตายเข้าไปซุกสังขารอยู่เงียบราวกับวิหารร้างดวงไฟขนาดเล็กเอื้อแสงริบหรี่นานๆครั้งจักรยานยนต์ที่วิ่งรับผู้โดยสารอยู่ข้างกำแพงคุกจะระเบงเสียงทำลายความเงียบขึ้นบ้าง ต้อยขยับลุกขึ้นนั่งพิงผนังตึกรู้สึกหงุดหงิดเมื่อฝูงบินกล้าตายจู่โจมเสพเลือดในกายจนรู้สึกคันยิบยับไปทั่วผิวหนังเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์บนป้อมยามตีแผ่นเหล็กกังวานคานรับกันเป็นทอดๆเสียงโซ่ตรวนดังกลิ้งกลางจากห้องตรงข้ามต้อยเหลียวควับไปมองเจ้าของโซ่เหล็กพันธนาการข้อตีนวัยฉกรรจ์ยืนจ้องตาเขม็งมายังเขาแล้วหลุดคำเสียงแหบ มันเก็บดอกมึงยังวะ ยังเขาตอบสหายร่วมวิบากเวร คงไม่นานเขากล่าวลอยๆมึงเจอแล้วเหรอ จับจิ้งจกแดกไป2 ตัวแล้วยังเยี่ยวเป็นเลือดอยู่เลย ต้อยหัวคิ้วกระตุกหยึกยิ้มที่มุมปากคล้ายยันตัวเองสหายฝั่งตรงข้ามถามมาอีก รู้อย่างตอนจลาจลพวกเราตายกี่คนไม่ต่ำ10ทุยแม่งดันเผาโรงงานต้อยไม่ทันออกความเห็นเสียงประตูเหล็กบานใหญ่หน้าเรือนขังดังคลืนสองมนุษย์บาปสบตากันในความสลัวต่อมาเสียงย่ำคอมแบทดังก้องไปทั่วตึกขังยามสงัดมันมากันแล้ว สหายร่วมกรรมบอกพร้อมพระถอยจากประตูสมาชิกตึกแดงทั้งตึกผวาเยือกต้อยพยายามนั่งทำใจให้สงบจวบจนเสียงย่ำคอมแบทของกลุ่มคอสิงมาอยู่ตรงหน้าประตูห้องต้อยขยับลุกขึ้นยืนถามนอบน้อม มีอะไรครับ มึงหัวหมอ เสียงตอบกระชาก เจ้านายเขาอุทานเสียงหลงกุญแจดอกใหญ่เจอไขดังคลิกเสียงถอดกลอนประตูดังกล่าวดวงตาอ่อนล้าท้อแท้ของชาวตึกแดงลุกวาวล้วนจ้องยังกลุ่มคอสิ่งทั้งปวงเขม็งลายชีวิตแผ่วหายใจเก็บกดเมื่อทั้งกลุ่มหลุดหายเข้าไปในห้อง สภาพอาวุธมวยไทยระหว่างคนไทยต่อคนไทยอุบัติขึ้นในบัดดลภายในห้องอันอับทึบกลางแสงไฟสลัวร่างของต้อยกระเด็นกระดอนกระเด้งกลับไปกลับมาคล้ายล้มไม่ลงจากเพลงเตะหุ้มคอมแบทความเจ็บปวดจุกแน่นถมทวีจนเขาร้องไม่ออกเขาอยากตายขยับปากปรารถนากัดลิ้นตัวเองก็ไม่สามารถอ้ามันขึ้นได้ตับไตไส้พุงแทบจะขาดออกจากกันขณะทรุดฮวบลงกองกับพื้นห้องมนุษย์หุ่นทรงราวกับหมียักษ์อกตันกระโดดขึ้นกระทืบเข้ากลางอก เสียงที่หลุดจากปากสัตว์โลกครั้งสุดท้ายหล่นมาคำเดียวร่างนั้นก็แน่นิ่งไปหนึ่งในกลุ่มใช้ปลายตีนหุ้มเกือกหนาเตอะกดละเลงอยู่บนใบหน้าที่ไร้สติอย่างเมามันผู้ใดถูกหลายห้องที่ประจักษ์เหตุยำใหญ่ล้วนสะบัดหน้าหนี พอแล้วเดี๋ยวมันตายเร็วมียักษ์อีกตนห้ามปรามตีนหุ้มเกือกดึงกลับสายตาเหี้ยมยังไม่ลาไปจากร่างในสำนึกที่ถูกประเมินเป็นเดรัจฉานต่างชาติพันธุ์ชั่วเร็วกลับเว้ย มียักษ์บัญชาแล้วก้าวนำทุกอสูรออกจากห้องพร้อมกับปิดประตูไว้ดังเดิม ทำรายงานย้อนหลังแจ้งว่ามันเจ็บมาจากวันก่อจลาจลหัวหน้าอสูรสั่งครับปีศาจน้อยรับปฏิบัติ ตี 3น้ำตาฟ้าตกนองพื้นดินฝอยละอองถูกแรงลมพัดหือกระเซ็นเข้ามาทางช่องลมแคบๆต้องผิวกายจนร่างกำยำเริ่มเคลื่อนไหวจากปลายนิ้วก่อนม่านตาซึ่งปิดสนิทค่อยๆเปิดขึ้นกระพริบปริบปริบ ต้อยได้สติดวงตาที่เปิดกว้างเมื่อแรกรู้สึกพร่ามัวเขากัดริมฝีปากตัวเองขณะขยับยกมือขวาขึ้นลูบไล้บริเวณใบหน้าที่บวมเป่งกลางเลือดแห้งแต่เบามือก่อนจะขยับขาโซ่ตรวนดังกล่าวต้อยไอ้ต้อยเป็นไงบ้างเพื่อนเสียงเรียกดังมาจากห้องฝั่งตรงข้ามเขาแข็งใจใช้สองแขนยันพื้นห้องแล้วพยุงตัวเองลุกขึ้นนั่ง น้ำอยากกินน้ำ ความต้องการทางกายบอกแต่ใจกับปากเปิดไม่ขึ้นอึดใจต้อยค่อยๆส่งร่างเดินลากตรวจลักษณะส่วนเสไปที่โอ่งน้ำใบเล็กตักน้ำขึ้นกรอกเข้าปากด้วยสองมือสั่นระริก เป็นไงบ้างเพื่อนออกมาหน้าประตูรับยาหม่องด้วยเว้ย ต้อยวางขันลงบนฝาโอ่งกัดฟันข่มความปวดร้าวทั้งมวลลากตรวนเดินไปยังหน้าห้องแต่กลับถลาหน้าทิ่มลงกับพื้นห้อง ไอ้ต้อย ต้อยอยากขานรับคำเพื่อนกระนั้นกลับพูดไม่ออกจึงกระเถิบตัวเองคล้ายคลานไปทีละน้อยด้วยกำลังใจซึ่งกำลังแรงกายนั้นแทบไม่เหลือต่อมาต้อยรู้สึกคล้ายหูอื้อในตาพร่ามีอาการจุกแน่นบริเวณหน้าอกจนหายใจไม่ออกอึดใจนั้นสิ่งที่ได้ดันขึ้นมาจุกอยู่ที่ลำคอคล้ายกับต้องการทะลักออกมาก็ทำให้เขารู้สึกได้จึงพยายามอ้าปากให้กว้างลมในท้องตีขึ้นเบื้องสูงครู่เดียวสิ่งที่อัดแน่นขวางลำคอก็พุ่งพรวดออกมาจากปาก เลือดสดๆร่างของต้อยกลับหมดสติไปอีกครั้ง วันใหม่ยังตึกแดงแห่งเดิมเจ้าหน้าที่ประจำตึกพร้อมโยธาตึกจัดการนำข้าวปลาอาหารไปเลี้ยงดูบรรดานักโทษมื้อเช้าตามปกติแต่ขาดนักโทษชายต้อยไปผู้หนึ่งที่ไม่ได้ออกมากินอาหารเหมือนพรรคพวก กระทั่งเลยเวลาอาหารนักโทษชายอินเพื่อนนักโทษห้องตรงข้ามตักข้าวราดแกงยกไปให้พอเปิดประตูห้องที่เจ้าหน้าที่ไขกุญแจห้องเปิดไว้เห็นเพื่อนนอนนิ่งไม่ได้สติจึงวางจานข้าวไว้ข้างๆกายแล้วหมายพระจาก อิน เสียงเรียกแหบพลาราวกระซิบเจ้าของร่างชะงักการก้าวเดินผินหน้ามองซากชีวิตที่ยังมีลมหายใจหลุดปากซุ้มเสียงพอกัน มึงเจ็บมากเจ็บมากกว่ากูหลายเท่า กูขอร้อง อินขมวดคิ้วมุนถอนหายใจเฮือกมึงจะเอาอะไรเอายาหม่องไหม ฆ่ากูที ฆ่ากู ปากนั้นขยับพเยอะพยาบอก บ้ากูจะฆ่าเพื่อนได้ไงวะ ฆ่ากู ฆ่ากูซะ เสียงแผ่วกว่าเดิมไม่ได้เว้ยทนเอาหน่อยเว้ยเดี๋ยวกูหายาแก้ไข้มาให้ ฆ่ากูด้วย อินเริ่มรู้สึกใจแป้วกับสภาพและอาการที่มันเห็นอยู่ตามตาจึงค่อยๆถอยออกมาจากห้อง ฆ่ากูซะ เสียงเริ่มขาดเป็นห่วงๆมือที่ดึงประตูปิดดังเดิมของอินสั่นระริกทั่วเรือนกายร้อนชาตกมาถึงอาหารมื้อเย็นระหว่างที่กลุ่มนักโทษตึกแดงกำลังตักอาหารมื้อสุดท้ายของวันเข้าปากเสียงวัตถุกระทบประตูห้องดังโครม200กว่าชีวิตสะดุ้งสุดตัวห้องไอ้ต้อย มันเอาโอ่งทุ่มใส่ประตูกูว่ามันเพี้ยนหลายคนวิพากษ์พร้อมกับละจากอาหารก้าวยาวไปยังที่เกิดเหตุเฮ้ยนายมาใครคนหนึ่งร้องบอกคนใครรู้สะดุ้งวาบตรึงร่างตัวเองก้าวขาไม่ออกคอสิงสองนายเดินถือกระบองปรีเข้ามาสั่งการกลับไปกินข้าวใครอิ่มแล้วเข้าห้องไปไอ้ต้อยอาการหนักมากครับคนหนึ่งรายงานมันหนักกระบาลพวกมึงหรือไงวะตะคอกใส่หน้ากลับมาคนนี้ทุกคนเงียบกริบเดินคอตกกลับเข้าประจำที่ทันทีต่อมาคอสิงทั้งสองเดินแกว่งกระบองก้าวยาวๆตรงไปยังห้องนั้นอุ้งมือกำยำกระชากประตูหนาทึบเปิดกว้างแสงไฟสลัวภายในห้องช่วยให้สองผู้คุมพบเศษเล็กๆของโอ่งน้ำแตกกระจายเกลื่อนอยู่ด้านในหน้าห้องเสียงหอบหายใจอย่างลำบากยากเย็นดังฟืดฟาดตามมาด้วยเสียงไอโครกครากดังมาจากท้ายห้องอับเหม็น ร่างของต้อยนอนขดอยู่กลางน้ำเจิงนองเสื้อผ้าที่สวมใส่กลางเลือดแห้งสกปรกสีมอมอผมเผ้าเป็นกระเซิงบางแห่งจับรวมเป็นกระจุกใบหน้าซูบผอมเบ้าตาโบลึกแห้งผากไร้ประกายและในส่วนลึกอันมัวหม่นคล้ายแดงก่ำด้วยพิษไข้ สองมนุษย์มองร่างนั้นอยู่อึดใจก็จมูกย่นส่ายหน้าไปมา นายฆ่าผมเถอะ ป่านนี้แล้วรออะไรอยู่ น้ำเสียงนั้นเบาโหวงมือขวาคลำวนรูปไปมาบริเวณทรวงอกทั้งคู่เริ่มว้าวุ่นในอกก่อให้เกิดอาการลังเลอุ้งมือที่กำกระบองอยู่กระตุกเบาๆช่างร้าวรานชวนสังเวชเหลือที่จะทนมองร่างอันซูบโซเรียกร้องความเวทนาสงสารจนจับจิต มันบ้าปล่อยมันตายเองดีกว่าเสียงหนึ่งบอกเอามันส่งผบ.ดีกว่าเฮ้ยหมอเขาไม่รับหรอกดีไม่ดีซวยเราสงสารมันก็เสือกทำหัวหมอไปเถอะ ภาษาคนสนทนากันยุติต่อมาประตูห้องถูกปิดและใส่กุญแจดังเดิม ตะวันดับรับไปจากอาณาจักรทมิฬแดนมหันตโทษเสียงหีบเพลงปากกังวานแว่วจากท้ายตึกโดยมีเสียงไอโครกครากดังคลอในบางคราวต้อยไหวร่างในลักษณะคุดคู้ง่ายขึ้นในตาหรี่ซึมค่อยๆเปิดกว้างสองมือวางทาบบนกลางอกบางครั้งลูบไล้ไปมาภาพอดีตหวนคืนแลพร่ามัวแล้วค่อยๆชัดเจนขึ้น ต้อยเอ้ยเลิกคิดฆ่าแกงเขาเสียนะลูกเขาอยู่ของเขาเราอยู่ของเราเอ็งบวชเรียนแล้วนะลูกไม่ใช่คนดิบคนมันไม่ใช่สัตว์โลกดุร้ายโหดเหี้ยมมีฟันเขี้ยวฟันแหลมอย่างเสืออย่างหมามุ่งแต่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารคนอย่างเอ็งมันมีศีลเป็นสัตว์โลกจิตสูงไม่อำมหิตอย่าโน้มเอาจิตตนไปเป็นสัตว์โลกอำมหิตเราอยู่สูงจงยึดศีลดำรงตนให้สูงอย่าวนลงต่ำศีลข้อหนึ่งท่านมุ่งให้คนหมดความโหดร้ายการรู้จุดดีจุดเจริญถ้าดับกิเลสได้ก็จะทำให้เราประเสริฐการจองเวรจองกรรมกันไปเมื่อไหร่มันถึงจะจบจะสิ้นแม่ขอร้องนะต้อยนะ มันฆ่าพ่อเราแล้วมันก็โกงเรานะแม่แล้วไปเถอะลูกเราฆ่าเขาเราพ่อเองมันก็ไม่ฟื้นเงินทองที่เขาเอาไปก็ไม่ได้คืนฉันได้เงินคืนเงินที่ฝ่ายตรงข้ามเขาจ้างฆ่ามันนั่นไงถ้าไม่ฆ่ามันความเดือดร้อนของชาวบ้านก็จะมีมากยิ่งขึ้นอยู่สภาตำบลมันโกงพ่อโกงพวกเราชาวไร่ชาวนาต่อไปถ้ามันถูกเลือกเป็นสจมันจะโกงคนทั้งจังหวัดและโกงคนไทยทั้งชาติในวันหนึ่ง แม่ขอร้องไม่ได้หรอกแม่ขอให้ฉันบวชเรียนฉันก็บวชให้แล้วครั้งเนี้ยขอฉันเถอะนะแม่ต้อย ซากร่างที่มีลมหายใจหยุดกระแสความคิดขณะเสียงปืนแผดกึกก้องเร้าสำนึกต้อยกัดริมฝีปากตัวเองเต็มแรงเลือดไหลซึมออกมาแดงเต็มปากและเสียงไอทีทีต่อมาเขาพยายามฝืนความปวดร้าวใช้แขนยันพื้นห้องลุกขึ้นนั่งแต่จนแล้วจนรอดกำลังแขนกลับอ่อนล้าจึงเอนร่างลงนอนหงายดังเดิมลมหายใจผ่าแผ่วโรยรินแขนทั้งสองข้างร่วงผลอยลงข้างกายและเริ่มหายใจขัด พลันเขารู้สึกว่าท่อนแขนขวาของตนทับเข้ากับสิ่งหนึ่งดวงตาใกล้หลีซึมปลือตาขึ้นมอง แมลงสาบ ต้อยกัดฟันสูดลมหายใจเข้าปอดดังต้องการเรียกพลังกลับคืนอีกครั้งแล้วทุ่มเทพลังทั้งหมดไปยังท่อนแขนขวาพร้อมกับยกขึ้นเปิดทางให้เดรัจฉานชาติสัตว์น่ารังเกียจวิ่งฉิวไปยังซอกรูซีเมนต์ท้ายห้องความปลาบปลื้มทางโถมสู่มโนสำนึกของนักฆ่าวินาทีสุดท้ายก่อนหยุดลมหายใจ เสียงหีบเพลงปากท้ายตึกแดงกังวานเพลงเศร้าคล้ายเพลงลาแผ่วลงจนจางหายไปกับสายลมฝนในที่สุด